รถสบายตอนนี้เครื่องใหญ่กำลังทำงาน
หน่อย ถึงหีบหนูช้างป่าใบ ถูกต้องถูกต้อง
การติดต่อซึ่งกระทำมาตั้งแต่เช้าระหว่างกองร้อยตชดที่สามสี่เจ็ดกับหอควบคุมการบินอำเภอแม่สอด สามารถรับฟังได้อีกครั้งเมื่อเวลาผ่านมาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
มองไม่เห็นเลยนะมองไม่เห็นสันเขาเลยเลย
พายุฝนคงปกคลุมเหนือน่านฟ้าเมืองแม่สอด สภาพอากาศต่ำกว่าระดับหนึ่งถึงสอง ซึ่งหมายถึงทัศนวิสัยในการบินคงไม่ปลอดภัยพอที่เจ้าหน้าที่ควบคุมจะอนุญาตให้นำเครื่องบินชนิดใดขึ้นบินได้ เราคงต้องรออีกต่อไป สำหรับการเดินทางสู่สุดแดนตะวันตก บ้านกะเหรี่ยงเลตองคุ ซึ่งอยู่ไกลจากอุ้มผางไปราวเจ็ดสิบกิโลเมตร
ที่บ้านผู้ใหญ่มีจ้างเหรอ
ก่อนหน้านี้สามวันณสถานที่เดียวกันนี้เอง เราได้มีโอกาสพบกับผู้ใหญ่บ้านเลตองคุ ซึ่งแนะนำตัวเองว่าแกชื่อตระไน ตระไนเป็นชาวกะเหรี่ยงเผ่าโปที่มีความรู้พอพูดและฟังภาษาไทยได้บ้าง จึงได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้ปกครองหมู่บ้านจากทางราชการไทย เนื่องจากเลตองคุเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่อยู่สุดแดนตะวันตกของไทยในเขตจังหวัดตาก มีบ้านเรือนปลูกอาศัยอยู่ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบห้าหลังคาเรือน รวมประชากรทั้งสิ้นราวเจ็ดร้อยคน แต่ยังคงยึดหลักในการปกครองตัวเอง แยกตัวออกจากสังคมภายนอก ปฏิเสธที่จะเข้ารับการเข้ารีดทางวัฒนธรรมของสังคมเมือง โดยอาศัยกฎข้อห้ามที่เชื่อถือมาแต่โบรโบราณตามลัทธิฤาษีซึ่งเปลี่ยนองค์เปลี่ยนตนมาจนบัดนี้กว่าสิบชั่วคน พูดง่ายๆก็คือ คนในหมู่บ้านเลตองคุทั้งหมดกว่าเจ็ดร้อยคนนั้นไม่ใช่กะเหรี่ยงเผ่าโปธรรมดา ทว่าทุกคนถือว่าตัวเองเป็นผู้ครองสันโดษ เป็นผู้สมัครใจแยกตัวออกจากโลกภายนอก คงยึดถือรูปแบบการดำรงวิถีชีวิตของตนที่มีมานานกว่าสี่ร้อยปี ตามกฎประเพณีในลัทธิฤาษี โดยไม่ยอมประพฤติผิดนอกกฎเกณฑ์ไปจากที่ผู้นำศาสนาของตนกำหนดไว้อย่างเด็ดขาด อีกสักครู่รายการส่องโลก จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องราวของชาวเลตองคุ หมู่บ้านนักพรตที่ครองตนแบบฤาษีกลางดง ภูมิประเทศของอำเภออุ้มผางประกอบไปด้วยแนวเทือกเขาที่สลับซับซ้อน ทอดกายกันไปจรดแนวตะวันตกจนสุดเขตประเทศไทย พื้นที่ตรงจุดนี้อยู่ใกล้กับฝั่งทะเลด้านตะวันตก และเป็นทางที่ร่องมรสุมพัดผ่าน จึงมักได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเมื่อย่างเข้าฤดูฝน ในการบินตามภารกิจของหมู่กองบิน เจ้าหน้าที่ประจำเครื่องจะต้องอาศัยประสบการณ์และไหวพริบเป็นพิเศษ นอกเหนือจากความสามารถในการบิน พวกเขาจะต้องเป็นผู้สามารถพยากรณ์อากาศได้ล่วงหน้า เรียกกันว่าสามารถอ่านก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้าได้ราวกับเรดาร์ตรวจอากาศเลยทีเดียว สิ่งที่เรามักจะเห็นอยู่เป็นประจำในระหว่างการบินไปยังฐานที่ตั้งต่างๆนั้นก็คือ การเร่งรีบต่อเวลาในการขนย้ายข้าวของเสบียงต่างๆออกจากเครื่อง เพราะทุกคนซึ่งอยู่ในที่นั้นทราบดีว่า สภาพอากาศในถิ่นที่เขาอยู่นี้ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทุกๆวินาที การเสียเวลาไปเพียงอึดใจหนึ่ง อาจหมายถึงอุปสรรคที่จะต้องผจญต่อไปในเส้นทางขากลับ บางครั้งนักบินจำเป็นต้องหาที่ลงฉุกเฉินระหว่างทางเพื่อหลบพายุฝน ซึ่งบางครั้งกว่าจะนำเครื่องขึ้นได้อีกก็เป็นเวลาหลายวัน ในการบินทุกครั้งเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องจะต้องเตรียมพร้อมต่อเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น พวกเราได้กลับมาเตรียมตัวบนฐานกองร้อยตชดที่สามสี่เจ็ดอีกครั้ง หลังการติดต่อกับทางชคสามสิบสี่บรรลุเป้าหมาย
อย่างเดียวทำเปลี่ยนที่แม่จันทะพรุ่งนี้ทำสฟ เออทำสฟไอ
ตามกำหนดที่แจ้งมาก่อนหน้าที่เฮลิคอปเตอร์จากกองบินปีกหมุนที่หนึ่งจะบินมาถึงฐานเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ท้องฟ้าปลอดโปร่งจนเรามั่นใจว่าการเดินทางในวันนี้คงไม่มีอุปสรรค แต่หลังจากที่เฝ้ารออยู่เป็นเวลานาน เราก็ยังไม่เห็นวี่แววของพาหนะที่จะนำเราไปยังบ้านเลตองคุ
เบอร์สองเปลี่ยน
เอาเป็นไงครับสภาพอากาศทางโน้น
ฝนตกครับมีฝนตก
ทางนี้นะครับทางนี้ที่อุ้มผางเนี่ยให้สามให้สามนะครับไม่มีฝนแล้วก็ข้างบนทั้งสองจุดให้สามสี่ครับมีแดด
ครั้งที่เรา
ผู้กองอุดมอินอยู่ได้เรียกเรามาบรีฟกันอีกครั้งที่ห้องประชุม เพื่อสรุปให้ฟังถึงแผนการเดินทางอย่างคร่าวๆ
เจ้าที่เราไม่สามารถจะเข้าไปสัมผัสได้นะครับไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะครับ กระทั่งศาสนาที่เรานำเข้าไปแล้วการศึกษาเหมือนว่าโรงเรียนทางชาวบ้านนั้นจะไม่ยอมรับ เพราะว่าอาศัยที่ว่านับถือฤาษีนะครับตอนนี้ฤาษีที่แต่งตั้งใหม่ก็องค์ที่สิบ องค์ที่เก้าเสียชีวิตไปเมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะครับ ใช้เวลาบินประมาณสามยี่สิบห้านาทีครับจากนี้ไป ยี่สิบห้านาที
ในช่วงฤดูฝนจะมีปัญหาในการเดินทางไหมครับ
ก็เรื่องสภาพอากาศครับถ้าสภาพอากาศอย่างปัจจุบันนี้เมื่อกี้คุยกับนักบินแล้วว่าอาจจะเข้าไม่ได้นะครับหมายถึงว่าบินทำการเข้าไม่ได้เพราะแม่จันทะที่เราไปส่งสปตอนนี้ที่ไปนี่
วิทยุจากหอควบคุมการบินแม่สอดแจ้งมาในตอนหลังว่า กลุ่มเมฆฝนได้ปิดคลุมเหนือน่านฟ้าจนไม่อาจนำเครื่องขึ้นได้ หากช่วงบ่ายสภาพอากาศดีขึ้น เราอาจจะได้เดินทางไปยังฐานยูนานซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านกะเหรี่ยง บันทึกจากการเดินทางบรรทัดหนึ่งที่เขียนถึงเมืองอุ้มผาง จึงได้เหลือที่ว่างบนหน้ากระดาษอีกบรรทัดสำหรับการรอคอยซึ่งยาวนาน เสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ดังแว่วมาจากหุบเขาด้านทิศตะวันออก ไม่นาน ภาพของเครื่องบินลำใหญ่ก็มาลอยนิ่งอยู่เหนือลานดินโล่ง ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาที สัมภาระทุกชิ้นก็ได้ถูกขนขึ้นเครื่อง กระสอบข้าวสารอาหารแห้งอีกจำนวนมากกำลังจะถูกส่งไปยังฐานอยู่นานพร้อมกับคณะของเรา ผู้หมวดโยธินหัวหน้านักบินลำนี้บอกกับเราว่า เหนือเทือกเขาที่เรากำลังเดินทางไปนั้น มีเมฆฝนปิดตัวหนาทึบ หากช่องอากาศยังไม่เปิดเมื่อบินไปถึง เราอาจจะต้องนั่งเครื่องกลับมารอที่ฐานอีกครั้ง เส้นเลือดของพวกเราเริ่มฉีดแรงขึ้น เมื่อเครื่องบินถูกลมกระชากเป็นระยะ นักบินได้บังคับเครื่องฝ่าสายฝนที่ตกปรอยลงมาตามทิศที่กำหนด ห่างจากนี้ไปราวสามกิโลเมตรคือหมู่บ้านเลตองคุ นักบินได้วนเครื่องหาที่ลงจอดอยู่หลายรอบ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายของการเดินทางครั้งนี้ เพื่อป้องกันการแทรกซึมของกองกำลังกลุ่มต่างๆฐานอยู่นานจึงถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนได้มาสับเปลี่ยนกำลังอยู่เป็นประจำ แม้จะเป็นเวลาผ่านมาหลายปี แต่การติดต่อระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนในหมู่บ้านเลตองคุ ก็ไม่อาจเข้าถึงในระดับที่พอใจ
พื้นที่นี้
ผู้หมวดนพคุณบำรุงพงศ์
เริ่มแรกเริ่มที่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามา
หัวหน้าชุดผู้ควบคุม
เข้านี่ก่อน
เล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับการเข้าหาคนในหมู่บ้านแห่งนี้ว่า
ทาง คนพื้นที่เนี่ยเขาเป็นคนสันโดษไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะครับเขาเลยถอนตัวกลับลงไปอยู่ทางใต้นะครับอยู่ทางหมองกัวทาง ลงไปทางแม่จันทะนะครับสำหรับของเรานี้ตอนแรกนะครับปีแรกที่เข้ามาตั้งฐานกันอยู่คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยย้ายฐานมาจากบ้านหมองกัว เราเข้ามาในตอนแรกนั้นชาวบ้านนั้นปกติแล้ว ในส่วนราชการแล้วไม่ค่อยได้ผ่านเข้ามาทางด้านนี้ในช่วงแรกเลยมีปัญหาเรื่องภาษานะครับแล้วในการเข้ามานะครับในช่วงแรก แต่ต่อไปเมื่อเราเข้ามาฝังตัวนะครับทำความสัมพันธ์กับชาวบ้านได้นะครับก็พยายามชักจูงช่วยพัฒนาเข้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ในโครงการที่เราจะช่วยนะครับชาวบ้านให้มีการศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับโดยมีโครงการที่จะตั้งโรงเรียนขึ้นในนี้นะครับในการที่เราเข้าไปนั้นเราก็ต้องเข้ากับลัทธิเขาให้ได้เสียก่อนนะครับเพราะบางครั้งถ้าเราพูดกันจริงแล้วเขาก็คือศาสนาพุทธเราเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เมื่อเราเข้าไปแล้วในความต่างๆที่จะเข้าตามมานั้นเขามีความหวั่นเกรงเหมือนกันว่ากลัวลัทธิเขาเสื่อมนะครับเพราะว่าลัทธินี้ไม่ได้ ไปสู่โลกภายนอกนะครับคงยังอยู่ในวงจำกัดของพวกเขาเองนะครับ
ฝนได้ตกลงมาอย่างหนักในช่วงบ่าย แม้เราจะมาอยู่ใกล้หมู่บ้านเลตองคุแค่ปลายจมูก แต่ดินฟ้าอากาศก็ยังไม่เป็นใจ ความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ในฐานแห่งนี้ค่อนข้างจะลำบากกว่าฐานตามชายแดนอื่นๆเราเพิ่งทราบว่าอาหารหลักของที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นผัก เนื่องจากอาหารประเภทเนื้อต่างๆไม่อาจหาซื้อได้จากคนในหมู่บ้าน เพราะคนในหมู่บ้านเลตองคุจะไม่มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อไว้กิน เนื้อทุกชนิดที่จะกินได้จะต้องล่ามาจากป่าเท่านั้น ซึ่งเป็นกฎบังคับของฤาษีมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ลัทธิฤาษีของหมู่บ้านเลตองคุ ซึ่งมีผู้นำทางศาสนาสืบทอดกันมาสิบชั่วอายุคน ได้ปลูกฝังความเชื่อแก่ชนเผ่ากะเหรี่ยงที่สมัครตนเข้ารีตเป็นสาวกให้อยู่ในกรอบของตนเองมาตลอด ในคัมภีร์ซึ่งมีกฎร่างไว้อยู่แปดข้อของฤาษีนั้นกำหนดว่า ในอาณาเขตแห่งนี้ของชาวกะเหรี่ยง จะห้ามไม่ให้มีการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด ห้ามเสพสิ่งเสพติดและของมึนเมา ห้ามเล่นการพนัน ห้ามการคบชู้ เมื่อมีการแต่งตั้งหัวหน้าซึ่งหมายถึงฤาษีทุกคนจะต้องเชื่อฟังคำสั่ง การพิจารณาสร้างสิ่งใดขึ้นในหมู่บ้าน ต้องตัดสินใจโดยฟังเสียงส่วนใหญ่ หากมีคนกระทำผิดจารีตเป็นครั้งที่สาม จะถูกไล่ออกจากหมู่บ้านไม่น้อยกว่าสองปี เมื่อสำนึกผิดแล้วจะต้องมาขอเข้ารีตไม่ต่ำกว่าสามครั้ง กรรมการหมู่บ้านจึงจะตัดสินใจให้กลับมาได้ และกฎข้อสุดท้ายสำหรับการเข้ามาเป็นลูกศิษย์ใหม่ จะต้องผ่านการเห็นชอบจากศิษย์เก่าทุกคนอย่างเอกฉันท์ นอกจากนี้เรื่องที่สำคัญอีกประการ ซึ่งทำให้อารยธรรมจากโลกภายนอกไม่อาจเข้าถึงผู้คนในหมู่บ้านเลตองคุได้ คือข้อห้ามของฤาษี ที่ไม่ยอมให้เด็กรุ่นใหม่ทุกคนได้มีโอกาสเข้าเรียนหนังสือไทย เรื่องนี้มาจากความน้อยเนื้อต่ำใจของชาวเลตองคุรุ่นก่อน ที่ได้พยายามขอมาเรียนหนังสือกับคนเมืองแต่ได้รับการปฏิเสธ ฤาษีตนหนึ่งซึ่งเคยปกครองเผ่า จึงเขียนเป็นคำสั่งในคัมภีร์ของตนไว้ว่า วิชาความรู้ไม่สมควรกับเราเรา เพราะเขาไม่ให้เราไปเรียน ให้พวกชาติอื่นไปเรียนเถอะ ชาติเราอย่าไปเรียนเลย ทุกคนจำไว้นะ อย่าเลย ด้วยบันทึกที่ฤาษีตนนั้นได้เขียนขึ้น จึงทำให้ชาวกะเหรี่ยงบ้านเลตองคุ ปฏิเสธที่จะเรียนหนังสือ แม้ทางตำรวจตระเวนชายแดนจะได้พยายามเข้าไปสอนหนังสือเมื่อหลายปีก่อน โรงเรียนที่สร้างขึ้นในหมู่บ้านถูกปล่อยจนร้าง แม้ครูตชดจะคอยอยู่จนถึงปัจจุบัน เส้นทางเข้าหมู่บ้านจะต้องเดินผ่านที่ไร่ซึ่งกินเนื้อที่ประมาณสองตารางกิโลเมตร ในเลตองคุ มีการใช้พื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดราวหนึ่งร้อยหกสิบไร่ ซึ่งเพียงพอกับจำนวนประชากรราวเจ็ดร้อยคนของที่นี่ แหล่งน้ำได้มาจากห้วยเลพาโกร ซึ่งเราเดินผ่านมา ลำห้วยเป็นสายน้ำที่มาจากน้ำตกใหญ่ด้านหลังเขา วัวเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อใช้งานใช้ประโยชน์ในการทำไร่พลิกผืนดิน ในการรักษาเยียวยาสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย ชาวบ้านจะใช้วิธีธรรมชาติ โดยนำใบของต้นเปามาสุมให้เกิดควันเพื่อให้วัวที่เจ็บสูดดม การรมควันโดยใช้ใบจากต้นเปานี้ อาจใช้ในการรักษาคนที่เกิดการเจ็บป่วยไปด้วยเช่นกัน ชาวเลตองคุจะปฏิเสธความช่วยเหลือทุกอย่างจากคนภายนอก รวมถึงเรื่องการรักษาพยาบาลที่ทันสมัยในยุคปัจจุบัน ก่อนเข้าสู่หมู่บ้านเป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่งที่รู้กันในพื้นที่ว่า เมื่อจะผ่านเข้าเขตเรอผาดู ซึ่งเป็นสำนักของลูกศิษย์ฤาษีซึ่งมาปลูกเรือนตั้งระวังการรุกล้ำของคนแปลกถิ่นอยู่บริเวณด้านนอกสุดของหมู่บ้าน ทุกคนจะต้องถอดรองเท้าของตนทิ้งไว้ที่ตรงนั้นก่อน การเหยียบย่ำเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเลตองคุ ไม่มีการยกเว้นให้ใครใส่รองเท้าเข้าไปอย่างเด็ดขาด เมื่อใครฝ่าฝืน บรรดาสาวกที่แอบจ้องมองอยู่จะเข้ามาขัดขวาง ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นเคยมีการใช้กำลังให้ปรากฏมาแล้ว ฤาษีตนที่สิบเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อเดือนเมษายนของปีนี้เอง มีชื่อในภาษากะเหรี่ยงว่าเมอร์เน อายุประมาณสี่สิบปี มีนิสัยเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว และไม่ค่อยจะพอใจที่จะมาปรากฏตัวนอกสำนักของตนเองมากนัก ในลัทธิฤาษีซึ่งมีการสืบทอดผู้นำศาสนาโดยการคัดเลือกจากผู้นำคนก่อนๆโดยสืบทอดกันมากว่า สี่ร้อย ปีนั้น ได้อาศัยการฝันถึงใครสักคนติดต่อกันไม่ต่ำกว่าสามครั้งเป็นการตัดสิน ในความฝันของฤาษีทุกครั้งมีความหมายต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้าน เช่นเดียวกับความฝันที่เกิดขึ้นกับฤาษีตนที่สิบ ซึ่งอาจจะทำให้ลัทธิความเชื่อในพระศรีอริยะของชนเผ่าต้องเปลี่ยนไปในอนาคต ที่บ้านพักของนายหม่องเอมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเลตองคุ เราได้พบกับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งที่ได้เพียรเดินทางมาเพื่อการปลดปล่อย ผู้หญิงที่เราได้รู้จักแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อสาวิตรี เธอเป็นชาวกะเหรี่ยงที่ได้ไปเรียนหนังสือในต่างประเทศแล้วกลับมาแต่งงานกับหนุ่มเชื้อมอญผู้มีชื่อว่าโอลิเวอร์ สาวิตรีมีลูกกับโอลิเวอร์หนึ่งคน ตอนนี้อายุสองขวบครึ่ง
รถมาถึงสแกวัน
เธอกับครอบครัวได้เดินเท้าจากอำเภอสังขละบุรีมา
ที่มาเรียนตรงคุเนี่ยมาจุดมุ่งหมายมาเพื่อทำไม
เพื่อมอบบางสิ่งให้กับฤาษีที่นี่
จุดมุ่งหมายคือว่า ชาวบ้านชาวกะเหรี่ยงนี้เพื่อเขาจะได้มีความเจริญข้างหน้าแล้วก็เพื่อจะรู้จักพระเจ้าที่เที่ยงแท้คนหนึ่ง
อ๋อมาเพื่อศาสนาเลยนะฮะเป็นและที่มาเนี่ยได้เป็นศาสนาคริสต์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นศาสนาคริสต์แล้วก็ตามตำนานที่ทางอ่ากะเหรี่ยงเรียตงคูเขาบอกว่ามีพระเจ้าอะไรนะที่จะมาสี่คนห้าคนและกะเหรี่ยงอะไร
แบบเขามีตำนานไว้ว่า ทั้งหมดนี้กะเหรี่ยงนี้เขาเป็นคนโตสุด
อ๋อกะเหรี่ยงลูกคนโต
เป็นคนโตแล้วก็รองลงมาก็เป็นน้องเขามีอยู่สี่คน
อ๋อ
สี่คนนี้ก็มอญไทย พม่าฝรั่ง
อ๋อ
แล้วเขามีตำนานไว้ว่า วันสุดท้ายสักวันหนึ่งเขาบอกฝรั่งนี้จะต้องเอาหนังสือทองมาให้เขา เขาเป็นงี้ถ้าหนังสือทองนี่มาถึงเขาจะเรียน
สาวิตรีเธอบอกกับเราว่า
เวลาฝรั่งเอาหนังสือ
ศาสนาใหม่ที่เธอนำมาให้กับชาวเลตองคุ
ใน
กำลังได้รับการยอมรับจากฤาษีตนที่สิบ
หนังสือทองของเขานี่มีความหมายว่าคำ
ซึ่งเกิดจากความฝันมาแล้วสองครั้งว่า
พระเจ้านี้เปรียบเสมือนทอง
ในปีนี้จะมีผู้นำคัมภีร์ทองคำ
เขารู้แล้วก็เขาคิดว่าเป็นทอง
ซึ่งเป็นคำสอนของพระเจ้ามามอบให้กับฤาษี
และตอนนี้เขายังรับไม่ได้
คำสอนจากคัมภีร์ทองเล่มนั้น
เขาจะศึกษาก่อน
จะช่วยให้ชาวเลตองคุได้พบกับความสุขสบาย ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง เคอรูหรืองาช้างศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บอยู่ในสำนักฤาษีมานานกว่า สี่ร้อย ปี ก็อาจเป็นเพียงอดีตที่เหลืออยู่ในตำนานเก่าแก่ของหมู่บ้านกะเหรี่ยงเลตองคุ สิ่งเหล่านี้เราเริ่มรู้สึกเมื่อได้พบว่า ข้อห้ามเคร่งครัดซึ่งห้ามคนนอกเผ่านอกรีตเช่นเรา ได้สัมผัสจับต้องต่อสิ่งที่ชาวเลตองคุเคารพสูงสุดนั้น มิได้มีความสำคัญเช่นแต่เดิมอีกต่อไป และทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวจากหมู่บ้านเลตองคุ ความฝันบนดินแดนบริสุทธิ์ในช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้สัมผัสทริปนี้สวัสดีครับ
อันนี้เนี่ยสองคนนี้ถ่ายสองคนนี่ได้ป่ะ
อะไร
ถ่ายสองคน เออเออถ่ายสองคนนี่แหละจากงาช้างนี่แหละ
ได้ได้
ถ้าได้ก็มาส่งให้ดูนี่แหละ
รูปภาพ